ช่วงที่แล้วฟ้าใสสามารถผ่านภารกิจที่ 2 กับการว่ายน้ำและช่วยคนจมน้ำไปได้อย่างง่ายดายคนที่ออกมาทำภารกิจเป็นคนที่ 2 ก็คือสมายแต่หลังจากที่สมายออกว่ายไปได้แค่ครึ่งทางก็โบกมือขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นคือว่ายมาแล้วหายใจผิดจังหวะค่ะ แล้วคือมันกลืนน้ำเข้าไปเอื้อกใหญ่เลย แล้วมันหายใจออกไม่ทันไงคะ ถ้าหากว่าไม่กลืนและฝืนหายใจจะสำลักแน่ๆ ก็เลยตัดสินใจหยุด
เมียวเมียว เมียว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  เมียวมาช่วยน้อง
ทีมงานของเรารีบพุ่งออกไปช่วยสมายทันทีและในจังหวะนั้นเอง ฟ้าใสที่นั่งดูอยู่ข้างสระก็กระโดดออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือสมายอีกแรง
ครั้งนี้เหมือนเป็นไม่กี่ครั้งในชีวิตที่หนูเลือกที่จะทำโดยที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่างกายมันทำไปก่อนสมองวิเคราะห์ป่ะโหเท่ เอาจริงๆเราไม่ได้สนิทกันมากแต่พอวันนี้เหมือนแบบเราผูกติดด้วยคำว่าความฝันร่วมกันแล้วป่ะ <laughs> เท่อีกแล้วเนาะ
หลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญไปได้อย่างราบรื่นก็ถึงคิวของผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายอย่างมิเกลซึ่งมิเกลไม่รู้เลยว่าได้เกิดเรื่องตื่นเต้นไปเมื่อกี้นี้และทางทีมงานเองก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญอีกแต่ก็เตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ไว้อย่างดีเพราะมิเกลก็ดูท่าทางจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
กลัวตัวเองไม่ไหวกลาง อ่ะพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
การทดสอบในภารกิจที่ 2 ของมิเกลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็เหมือนเดิมครับทีมงานของเรากระโดดลงไปแกล้งจมน้ำเช่นเคย
ก็คิดไว้เพราะว่าคงไม่ให้เกลว่ายน้ำเล่นๆตรงไปตรงมาอย่างนี้หรอกแต่ตอนแรกคิดว่าอะไรหรือว่าคิดว่าจะเป็นตุ๊กตายางลอยอยู่กลางน้ำแล้วให้แบบว่ายไปเก็บตุ๊กตายางมาอะไรเงี้ย
ด้วยความที่มิเกลรู้ทันทีมงานของเราอยู่แล้วก็เลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วก็สามารถเข้าไปช่วยทีมงานของเราได้แต่อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับ มิเกลเกิดหมดแรงไปก่อนที่จะแตะขอบสระได้ทั้งที่เหลือระยะทางอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
พอไปถึงพี่ที่เขาเป็นคนจมน้ำอะค่ะ มัน วูบไปเลยเหมือนคนเป็นลมอะพอดีขึ้นแล้วแบบหันไปมองอีกนิดเดียวเองอะมันแบบเกลไม่ได้คิดว่าทำเพื่อชนะหรืออะไรนะแต่เกลคิดว่าเกลอยากไปให้ถึง แค่นั้นเอง
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะบอกให้น้องๆที่อยากทำอาชีพนี้ทราบว่าทำไมถึงต้องมี minimum rest ก่อนบิน มิเกลว่ายน้ำเป็น มิเกลว่ายน้ำค่อนข้างแข็ง แต่มิเกลไม่ได้พักผ่อนมาเลยหลายวัน นั่นก็คือสิ่งที่ว่าต่อให้ใจเราสู้ หัวเราคิดถูกแล้วเราต้องว่ายไปช่วยคนนั้นนะ แต่ เราไม่มีแรง มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ เราต้องพร้อมทุกอย่าง ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปว่าเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ เช่นเดียวกันกับในอาชีพแอร์โฮสเตสทุกๆวินาทีมีค่าหน้าที่ของเราก็คืออยู่บนเครื่องบินเพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนและของเพื่อนร่วมงานของเรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด mission นี้ก็ เห็นผู้ชนะกันได้ อย่างชัดเจนขอบคุณน้องฟ้าใสมากเลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าหนึ่งเลยฟ้าใสเป็นคนเดียวที่ accomplish ที่ทำ mission นี้ได้สำเร็จว่ายน้ำผ่านช่วยคนได้แต่จุดที่อาจารย์เทใจให้ฟ้าใสไปเต็มๆก็คือตอนที่ฟ้าใสกระโจนลงไปช่วยเพื่อนอย่างไม่ลังเลนั่นคือสปิริตของลูกเรือที่อาจารย์อยากเห็นในตัวแอร์โฮสเตสรุ่นใหม่ทุกๆคน คราวนี้ก็มาถึงภารกิจสุดท้ายที่อาจารย์รู้ว่าพวกหนูๆรอคอย วันที่หนูจะได้ทดลองปฏิบัติงานจริงบนเครื่องบิน วันที่จะได้รับรู้ว่าตั้งแต่ก่อนจะขึ้นเครื่องแอร์เขาต้องทำอะไรกันบ้างเตรียมตัวยังไงกันบ้างก่อนจะไปยืนยิ้มสวยๆไหว้ต้อนรับผู้โดยสารเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้มารู้กันว่าก่อนขึ้นเครื่องเราจะเตรียมตัวยังไงอยู่บนเครื่องเราจะเตรียมตัวยังไงเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้ดีกินเยอะๆนอนเยอะๆเรายังมีเรื่องสนุกรอกันอีกเยอะค่ะงั้นเดี๋ยวน้องๆไปพักกันก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เราเจอกัน
แล้วก็มาถึงภารกิจสุดท้ายในอาชีพแอร์โฮสเตสซึ่งครูอุ้มก็พาน้องๆทั้ง 3 คนมาทำภารกิจกันที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เพื่อจะได้มาสัมผัสการทำงานจริงบนเครื่องบินจำลอง โดยก่อนที่จะทำภารกิจครูอุ้มก็ได้เปิดโอกาสให้น้องๆ ให้เข้ามาพูดคุยและสอบถาม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการทำภารกิจสุดท้าย
สวัสดีค่ะครูอุ้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
พักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
แน่นอนไหวแน่นอนวันนี้
อืมค่ะ
อ่ะมีอะไรอยากถามก่อนที่เราจะเริ่มกันไหมลูกวันนี้
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์สมมุติอย่างเงี้ยค่ะครูอุ้มว่าผู้โดยสารอย่างที่เห็นในข่าวว่าลวนลามแอร์โฮสเตสอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงให้ดูดีที่สุดคะ
หนูต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าผู้โดยสารตั้งใจที่จะทำหรือเปล่าเพราะบางครั้งมีเคสที่แบบลูกเรือเข้าใจผิดกลายเป็นเรื่องใหญ่โตผู้โดยสารแค่เอื้อมมือมาจะหยิบของแต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเราอาจจะ swap position กับพี่สจวตหรือว่ารุ่นพี่ senior พร้อมกับแจ้งให้กับพี่ purser ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพื่อเขาจะได้ช่วยดูให้ได้ พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
แน่ใจ
แน่ค่ะ
งั้นได้เวลาที่จะไปทำภารกิจสุดท้ายกันแล้วงั้นตามอาจารย์มาเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราขึ้นเครื่องมาปุ๊บเราก็จะต้องดูในตาม location เพราะแต่ละเครื่องบินก็จะมี location ที่ไม่เหมือนกันซึ่งพวกหนูจะได้รับการสอนระหว่างการ train ว่าเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำเนี่ยเราเก็บอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยไว้ตรงไหนซึ่งหนูจะต้องจำให้ขึ้นใจนอกจากอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือที่นั่งหรือที่เรียกว่า jump seat ที่นั่งของลูกเรืออย่างแรกเราเปิดดูก่อนเนาะไม่มีใครแอบเอาอะไรมาซุกไว้เก้าอี้สามารถดีดกลับได้ทันทีในแง่ของ emergency เราจะมาอยู่ในส่วนครัวของเครื่องบินหรือที่เราเรียกกันว่า galley หนูจะต้องเช็คแน่นอนว่าเตาอบน้ำเครื่องต้มน้ำร้อนทุกอย่างเช็คให้เรียบร้อยเพราะเราไม่มีspare on board แล้วเราก็จะต้องมาจัดเตรียม cart กัน ในการ service เนี่ยอย่างวันนี้เราจะมีการเสิร์ฟอาหารนะคะ ซึ่งเราก็จะมี choice ของไก่กับปลา เสร็จแล้วเราจะเริ่มเสิร์ฟจากในโซนของ business class onward ไป แล้วก็อีกหนึ่งอย่างจะแนะนำเสมอเลยว่า เราจะต้องมีกระดาษและปากกา สมุดโน้ตเล็กๆ กับปากกา ใส่ไว้ในกระเป๋า apron หรือเสื้อคลุมที่เราต้องใช้ในเวลาเสิร์ฟ พอหลังจากที่ take off ปุ๊บก่อนเริ่ม service เราก็จะต้องมีการใส่เสื้อกันเปื้อน เพื่อ make sure ว่ายูนิฟอร์มสวยๆของเราจะไม่เลอะระหว่างที่เราบริการอาหาร หลังจากที่เรา prepare ทุกอย่าง cabin พร้อม safety check เรียบร้อย galley check เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมาถึงในส่วน mission ที่ 3 ที่เราจะเริ่มกันตั้งแต่การต้อนรับผู้โดยสาร สร้าง first impression ที่ดี จนถึงการบริการการเสิร์ฟอาหาร พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ครูอุ้มได้อธิบายถึงส่วนต่างๆบนเครื่องบินแล้ว ก็ถึงเวลาที่น้องๆผู้เข้าแข่งขัน จะต้องทำภารกิจสุดท้าย โดยที่โจทย์ของทางทีมงานมีอยู่ 2 อย่าง คือ 1. การต้อนรับผู้โดยสาร และ 2. การ service ผู้โดยสารบนเครื่องบิน โดยมิเกลจะได้เริ่มต้นเป็นคนแรก
จะเข้าทำ mission ที่3แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร กลัว ก็กลัวไง
กลัวอะไร
กลัวสิ่งที่กำลังจะเจอ
ป่ะมิเกล ไปทำ mission ที่3ค่ะ
Cabin crew at your station ready for boarding.
ภารกิจที่ 3 เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งมิเกลยังคงตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด สังเกตได้จากที่เธอยังงงกับเรื่อง boarding pass ของผู้โดยสารของเรา
อิว
ได้ โอเค
ป้านั่งที่ไหนเนี่ย อยู่ เอาเถอะล่ะตรงไหนก็นั่งได้ไปเถอะไปเถอะ
มาค่ะเดี๋ยว
ช่วยเออดี
และโจทย์เซอร์ไพรส์แรกของเรา คือคุณป้าครับ
ไหนก็ได้ขอที่ดีๆหน่อยนะลูก
มีป้าถือมะม่วง <laughs> แล้วป้าก็ถือถุงมาสองถุงแล้วก็บอกว่าของในนั้นแบบของเขาแบบมันมีมูลค่ามากๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวของคุณป้ารบกวน
เอาไว้ตรงไหนอะปกติฉันก็ไว้ของฉันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหนูขอรบกวนเก็บ
เมื่อหาที่ผู้โดยสารนั่งได้แล้ว น้องพยายามจะบังคับไม่ได้ขอร้องให้ผู้โดยสารเอาของเก็บตามกฎ
ขอเก็บขึ้นข้างบนนะคะ
เก็บขึ้น
พอดีเดี๋ยวพอเครื่องขึ้นแล้วจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
คราวนี้น้องก็ย้ำแต่คำว่า ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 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 แล้วจะทำยังไง เดี๋ยวทุกของจะวางไว้อย่างนี้ได้ยังไงผู้โดยสารทั้งหมดเริ่มมองว่าตายเครื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินเครื่องนี้
แล้วก็มาถึงคิวของฟ้าใส ซึ่งก็ดูเธอจะตื่นเต้นไม่แพ้กัน เรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าเธอจะทำภารกิจนี้ได้ดีแค่ไหน
ไม่เอาอะไร
ติดไม่ติดชัวร์
ดูตื่นเต้นที่สุดเลยนะเราอะ
พี่ทำอะไรก็ดูตื่นเต้นที่สุด
พร้อมยัง
มีคำตอบอื่นไหม
ไม่มีแล้ว
Cabin crew at your station ready for boarding.
You welcome. Thank you. ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่วยถือนะคะ
และฟ้าใสก็เจอโจทย์เซอร์ไพรส์แรกของเรา มาดูกันว่า เธอจะผ่านด่านคุณป้าของเราได้อย่างไร
ด้านนี้เลยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับก็เห็นอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมป้าคนนี้ดูแบบ ต้องมีอะไรแน่เลย คือก็มีอะไรจริง ๆ ด้วยนั่นแหละ
แล้วฉันจะต้องนั่งที่ไหนเนี่ย นั่งตรงนี้ฉันไม่นั่งหรอกนะงั้นฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ขออนุญาตตั้งชื่อว่าคุณป้ามหาภัย คุณป้ามหาภัยโอเคได้เลยค่ะ
ขอนั่งตรงนี้แล้วกันนะ
เชิญค่ะ
ขอนั่งหน่อยนะ นั่งได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
เชิญค่ะ ขออนุญาตเก็บของไว้ข้างล่างนะคะ
อุ้ยน้อง
ค่ะ
เอาไว้ต่ำอย่างนี้ได้ยังไงอะฉันจะไปไหว้พระ
ขอโทษค่ะไม่ทราบค่ะ
อุ้ยของ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ตอนแรกก็ไม่อยากนั่งตรงนี้ป้าไม่นั่งตรงนี้ได้ไหมอะป้าไม่ชอบอะเดี๋ยวแบบเบรกแล้วมันเอียดหนูก็ค่ะไม่เป็นไรนั่งตรงนี้นะคะ
จะไปไหว้พระข้างบน
ปรากฏยังไม่จบแค่นั้นป้าถือของมาหนูก็เดี๋ยววางไว้ตามหน้าที่ก็คิดว่าเออเรียบร้อยไปตรวจคนอื่นปุ๊บปรากฏนี่มันมะม่วงของป้าถ้าเกิดมันกลิ้งทำยังไงหนูก็พยายามจะเอาใส่เพราะป้าเขาจะลุกอย่างเดียวจะเอาไว้บนตักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกมันก็ไม่ได้ต้องหาทางให้แบบ safety ป้าเขาให้ได้ ขออนุญาตนะคะ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ป้าขอถือเองเถอะ
ไม่ได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณป้า
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้ารับรองได้เลย เดี๋ยวป้าถือเองลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณป้าคะขออนุญาตจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมะม่วงหาใหม่ได้แต่ชีวิตคุณป้าหาใหม่ไม่ได้แล้ว ต้องขอโทษจริง ๆ แต่ว่ามะม่วงนี้จะเก็บไว้ข้างบนเป็นอย่างดีจริง ๆ นะคะ นะคะเชื่อหนูนะคะขอโทษนะคะ
จ้าอุ้ยพูดนี้มีเหตุผลนะ ได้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 
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
งั้นป้าค่อยสบายใจหน่อยนะลูก
ค่ะ
ผูกดีๆนะลูกอย่าให้ตกนะ
ได้ค่ะ เก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ สักครู่นะคะ
นี่แล้วข้าวใหม่ของป้าเนี่ยหลายหมื่นเนาะ
รับรอง ไม่หายแล้วก็ไม่เป็นอะไรแน่นอนค่ะ เก็บอยู่ข้างบนไม่มีใครเอามาเอาได้ ถ้าเอามาหาคุณป้าได้ยินเสียงดังปังเลยค่ะ
โอ้เหรอคะ
ชัวร์ค่ะ เดี๋ยวแอร์จะมาดูให้เลย
แล้วเวลาตอนลงอย่าลืมอย่าลืม
ในส่วนของ
ชัวร์
boarding เนี่ยฟ้าใสทำได้ค่อนข้างดี ยิ้มแย้มแจ่มใสดูกระตือรือร้นมากถึงมากที่สุด ผู้โดยสารก็ดูจะ happy ดีกับเขา แต่จุดที่เขาทำได้ดีมากก็คือเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ผู้โดยสารไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามกฎ น้องยิ้มหวาน น้องดูเต็มใจแก้ปัญหา น้องมีอารมณ์ขันทำให้ผู้โดยสารไม่เครียด และที่สำคัญที่สุด น้องทำให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าน้องเข้าใจ มันมีจุดเสียนิดเดียว ก็คือตรงเสียงที่น้องบอกว่านี่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมันจะปังตรงนั้นคือในบทความที่น้องพูดไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าปังทำให้ผู้โดยสารรอบๆตัวทุกคนหันมามองอะไรคือไอ้เสียงปังอันนั้น อะไรล่ะคุยเรื่องอะไรกันล่ะ Cabin crew please secure cabin. Cabin crew please be seated for take off.
และฟ้าใสก็สามารถผ่านโจทย์คุณป้าของเราไปได้เช่นกัน มาดูทางฝั่งของสมายที่ได้เริ่มภารกิจเป็นคนสุดท้าย ก็ดูท่าจะตื่นเต้นไม่แพ้อีกสองคนเลยทีเดียว
Mission สุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะพอรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างอย่างนี้
พร้อมถ่ายแล้วได้ยินปะ
ได้ยินค่ะ
โอเคแล้วเราพร้อมยัง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วไหม Cabin crew at your station ready for boarding.
Side please. ด้านซ้ายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญด้านซ้ายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยถือ
มาแล้วครับ คุณป้าของเรา มาดูกันว่า Smile จะทำให้คุณป้าพอใจได้อย่างไร
ยังไม่ถึงที่อีกเหรอ
ด้านนี้
ที่ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวรบกวนขอเช็ค
ตรงนี้มันว่างๆให้ป้านั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ
โอเคได้ค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่า
ไม่ชอบนั่งอ่ะป้าจองมาขอนั่งริมหน้าต่างได้ไหมเนี่ย
ริมหน้าต่าง
เพราะว่าตรงนี้มันอึดอัดเดี๋ยวป้าหลับในแล้วมันถลายตกลงไปแล้วหัวแตกทำไงอ่ะป้าไม่อยากนั่งหรอก
พอมีผู้โดยสารที่ไม่เต็มใจปฏิบัติตามกฎไม่ต้องการเก็บของใน overhead bin ไม่ต้องเก็บของ under seat น้องเริ่มแก้ไม่ได้แล้ว Preparing for take off.
ค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวคุณป้าช่วยรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ดูแลทรัพย์สินให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคโอเค
ค่ะ
โอเค อย่างนี้ก็น่ารักหน่อย เก็บ
พอมีประกาศ purser ประกาศเร่งแล้วว่าเราต้องการที่จะเริ่มที่จะ secure cabin เพื่อ take off แล้วน้องตัดสินใจที่จะ ทิ้งของเหล่านั้น ของยังวางเกะกะอยู่ น้องก็ตัดสินใจปล่อยไป ฉันไปนั่งตามกฎก่อน และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ ก่อนที่ลูกเรือจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเอง น้องจะต้อง secure cabin มั่นใจผู้โดยสารทุกคนรัดเข็มขัดเรียบร้อยปลอดภัย น้องไม่ได้ทำในจุดนั้น
และก็มาถึงโจทย์ถัดไปในภารกิจนี้ก็คือการ service ให้แก่ผู้โดยสารบนเครื่อง โดยทางทีมงานก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้น้องๆอีกเช่นกัน
ในใจคือพูดกับตัวเองว่าใจเย็นๆนะ
ชีวิตจริงคงมากกว่านี้
มาดูกันว่าน้องๆผู้เข้าแข่งขันจะแก้ไขปัญหาของเราไปได้หรือไม่
คิดว่าทำเป็นยังไงบ้างคะ
ดีแต่ยังไม่ดี
ไม่ดีเลย อาจารย์ไม่ค่อย happy เท่าไหร่
ติดตามต่อช่วงหน้า
สำหรับทิปสุดท้ายนะคะ service การบริการบนเครื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ถามซิว่าเวลาเราเป็นผู้โดยสารเราอยากได้ service แบบไหนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าเขาสำคัญ เรามีความสุขที่ได้ทำให้เขามีความสุขในวันนี้ แล้วเขาจะพึงพอใจกับ service บนเครื่องของเราอย่างแน่นอน